สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 270,000 กิโลเมตรนะครับ กับการจูนปิดโค้ดครับ รหัส P2413 EGR System นะครับ เป็นโค้ดลับเฉพาะตัวครับ เสียทุกคันครับ แต่เราจะไม่เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เราจะไม่เปลี่ยนมอเตอร์ EGR ครับ เราจะใช้วิธีการจูนปิดโค้ดครับสำหรับเคสนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ ดูได้ทั้งเจ้าของรถนะครับ หรือจะเป็นช่างก็สามารถดูได้นะครับ เพื่อแนวทางในการซ่อมรถนะครับ คันนี้นะครับใช้งานมา 272,364 กิโลเมตรครับ มีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ แล้วเข้า safe mode นะครับ รู้สึกว่ากำลังเครื่องยนต์ตกลงนะครับ แล้วก็กินน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับจากท่านเจ้าของรถนะครับที่บอกเรานะครับ เราจัดการตรวจสอบโค้ดก่อนครับ โค้ดที่เราเจอตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ก็มี P2413 EGR System นะครับ P0403 EGR Control Circuit ครับ มีปัญหาทั้งเรื่องของการอุดตันของระบบ EGR และก็มีปัญหาเรื่องของวงจร EGR ครับ ที่เกิดการขาดวงจรอย่างแน่นอนครับ ในตระกูลโค้ด EGR เนี่ยนะครับ ต้องบอกตรงๆว่าหลายครั้งนะครับ แก้ไขโดยการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับแล้วไม่จบนะครับ หรือเปลี่ยนได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็กลับมาเกิดปัญหาใหม่นะครับ ปัญหาเดิมนะครับ ซ้ำๆแบบนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการจูนปิดโค้ดไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่นะครับ หลายคนสงสัยครับว่าเจ้ามอเตอร์ EGR นะครับอยู่ตรงไหนนะครับนี่ฮะสำหรับเครื่องยนต์ 4D56 ใน Pajero Sport นะครับโฉมเก่าเนี่ยนะก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ นี่คือตัวมอเตอร์ EGR นะครับหรือ EGR valve นั่นเองนะครับนี่ฮะตัวนี้นะครับก็จะมีปลั๊กไฟเข้าไปนะครับ เราจัดการจูนปิดโค้ดครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำการดูดไฟล์นะครับจากกล่อง ECU เครื่องยนต์ออกมาก่อนนะครับ เราจัดการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเรานะครับกับรถยนต์นะครับทำการดูดเอาไฟล์ข้อมูลนะครับของรถยนต์นะครับออกมานะครับ เพื่อที่จะทำการแก้ไขในโปรแกรมนะครับ ในซอฟต์แวร์นะครับที่เราจะต้องทำการแก้ไขนะครับ สิ่งหลักๆ เลยก็คือเราต้องทำการจูนปิดโค้ดนะครับที่เป็นต้นเหตุของอาการไฟโชว์ครับ เป็นโค้ดรหัสปัญหานะครับ P2413 P0403 นะครับ แล้วก็ P040XX นะครับ ก็คือรหัสที่เกี่ยวกับ EGR ทั้งหมดเราจะปิดไปให้เลยพร้อมกันนะครับ เราจะใช้วิธีการจูนปิดไปเลย จะไม่เปลี่ยนที่อุปกรณ์แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะยกเลิกอุปกรณ์นี้ไปเลยนะครับ นี่นะฮะหน้าตาของก้อนโค้ดนะครับ ที่เราทำการปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ในการจูนปิดนะครับ ไม่ส่งผลเสียกับการใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ยังสามารถทำงานได้อย่างปกติครับ เพราะระบบ EGR นะครับทำมาเพื่อการช่วยลดมลพิษนะครับที่ออกสู่ปลายท่อไอเสียครับ แต่ว่าเมื่อผ่านการใช้งานนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้เกิดการเสื่อมสภาพครับ และนี่นะครับก็คือโค้ดปัญหาของเรา P2413 ครับ ซึ่ง Pajero Sport ทุกคันนะครับในรหัส 4D56 เนี่ยนะครับที่ใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยนะฮะก็จะเกิดปัญหาครับหลังผ่านการใช้งานไปนะครับ มอเตอร์ EGR จะเสียนะครับ หรือเกิดการขาดวงจรภายในครับ ก็ทำให้เกิดไฟโชว์นะครับโค้ดเช็คเด้งออกมานะครับ ก็ทำให้เกิดการเข้า safe mode นะครับ อัตราเร่งหายนะครับ กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เกิดไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ หลายคนตกใจนะครับ เราแนะนำครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วนะครับ เราทำการจูนปิดไปเลยครับ นี่นะฮะเราทำการเร่งเครื่องยนต์นะครับ หลังจากที่เราทำการจูนปิดไปแล้วนะครับ เรามาดูการทำงานของ EGR ครับเป็นศูนย์เลยนะครับ เราทำการจูนปิดการทำงานไปด้วย แล้วก็จูนรีมูฟอุปกรณ์ไปเลยนะครับ ก็คือยกเลิกการใช้อุปกรณ์ตัวนี้ไปเลยนะครับ เสียงหวานเลยนะครับ อัตราเร่งเพราะเราจูนเพิ่มสมรรถนะไปพร้อมกันเลยครับ พร้อมกับเรื่องของความประหยัดนะครับ ก็จะได้ไปพร้อมกันเลยครับ จากการทำครั้งนี้นะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับ ระบบ EGR ครับ นี่นะฮะ เรามาทดสอบกันครับว่าการปิดโค้ดของเรานะครับ เรียบร้อยไหมนะครับ เราทำการปลดปลั๊กนะครับ ที่ตัวมอเตอร์ออกเลยครับ ถ้าสมมุติว่าการจูนปิดไม่สำเร็จนะครับ หรือการจูนปิดไม่ครบนะฮะก็จะทำให้เกิดไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ นี่นะฮะเราทำการปลดปลั๊กแบบนี้นะฮะปลดปลั๊กที่มอเตอร์ EGR ออกเลยครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบครับว่ามีโค้ดไฟโชว์เด้งบนหน้าจอหรือเปล่านะครับ ที่บริเวณเรือนไมล์นะครับ บริเวณหน้าปัดนะครับ ตอนนี้ครับไม่เกิดอะไรขึ้นครับ เครื่องยนต์ก็ยังสามารถที่จะเร่งได้นะครับ เสียงเครื่องยนต์เร่งลื่นมากนะครับ หลังจากที่เราทำการจูนเพิ่มสมรรถนะไปแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟไม่โชว์แล้วนะครับ ไม่มีโค้ดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันครับว่าจะเกิดโค้ดนะครับ แอบโค้ดซ่อนอยู่ในระบบ DTC หรือเปล่านะครับสำหรับการแก้ไขของเรานะครับ หลังจากที่เราทำการปลดอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ แล้วก็รีมูฟอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ นี่ฮะไม่มีโค้ดไฟค้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสบายใจครับ เพราะว่าไฟไม่โชว์นะครับ แล้วก็ EGR ไม่ทำงานไปแล้วนะครับทำการปิดการทำงานไปเลยนะครับ หลายคนเข้าใจผิดครับการปิด EGR นะครับ หลายคนบอกว่าจะทำให้ควันดำจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การปิดระบบ EGR นะครับช่วยลดควันดำด้วยซ้ำนะครับ เพราะ EGR ทำให้เกิดควันดำนะครับสำหรับเคสนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับ และใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ครับ